ไทยเศรษฐ์ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดอุทัยธานีพรรคชาติไทยพัฒนา กระผมได้ ขอแปรญัตตินะครับตัดงบประมาณ ในมาตรา 4 ในภาพรวมยกเว้น วงเล็บ 3 และวงเล็บ 4 งบประมาณที่ผมขอตัด 1% ก็คือจาก 400,000 กว่าล้านเหลือ ตัดออก 4,000 ล้าน ตัดออก 4,000 ล้านในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยนะครับเหตุนี้ที่ผ่านมาเรื่องปัญหาน้ำท่วมต่างคนต่างมีความรู้ต่างคนต่างมีความสามารถ พูดกันมากมายในเรื่องของโครงสร้าง เรื่องของโครงสร้างทางวิศวะ ก็คือทุกคนเก่งหมดครับ จะต้องทำฝัดเวจะต้องทำอะไร ผมว่าสิ่งนี้ในปี 2538 นั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พูดไว้หมดแล้ว นะครับเป็นเรื่องที่เราต้องทำ ที่ผมขอตัดนั้นไปสู่หลักสูตรการเรียนการสอนกับพี่น้องประชาชนมีแนวทางการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ถ้าไม่อย่างนั้นปัญหาพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นกับเด็กๆและต่อไปในวันข้างหน้าก็ขออนุญาตกราบเรียนแล้วก็ขออนุญาตท่านประธานว่าขออนุญาตใช้สิทธิ์ในฐานะของกรรมาธิการงบประมาณปี 2555 ตามที่ท่านผู้อภิปรายเมื่อสักครู่นี้ขออนุญาตเอ่ยนามคือท่านกุลเดช นะครับท่านสสกุลเดชจากพรรคประชาธิปัตย์ในเรื่องของการพัฒนา จังหวัดอุทัยธานีที่เป็นห่วงเป็นใยว่าไม่มีพรรคแกนนำอยู่แต่อยากให้ท่านทราบไปด้วยว่า พรรคชาติไทยพัฒนานั้นอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาล แล้วผมก็เชื่อว่ารัฐบาลคงไม่จัดสรรงบประมาณ ไปเฉพาะจังหวัด ที่มีสสเพื่อไทยเท่านั้น ผมเชื่อว่าผู้ที่ดูแลงบประมาณจะต้องดูแลทุกจังหวัดเท่าเทียมกันหมดตามปัญหาความเดือดร้อนและโดยเฉพาะจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ปีนี้ปัญหาป้องกันน้ำท่วมก็ได้รับงบประมาณจากกรมโยธาธิการนะครับสร้างเขื่อนบริเวณ ตลาดสดเทศบาลแล้วก็บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาริมแม่น้ำสแกกังนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือในเรื่องงบฟื้นฟูนะครับงบฟื้นฟูที่ท่านพูดถึงถนนสาย 333 นะครับก็คือถนนจากทางแยกสายเสียเข้าสู่จังหวัดอุทัยธานี 16 กิโลซึ่งถูกปัญหาน้ำท่วมรัฐบาลได้ให้งบฟื้นฟูไปแล้วกำลังอยู่ในระหว่างการประกาศประกวดราคานะครับ80 ล้านบาทนะครับเพื่อพัฒนาและก็แก้ไขปัญหาของ จังหวัดอุทัยธานีเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมครับก็จะชี้แจงให้ท่านผู้อภิปรายได้เมื่อสักครู่นี้ได้ทราบนะครับแล้วก็ในเล่มงบประมาณนั้นก็มีว่าจังหวัดอุทัยธานีได้อะไร ก็เรียนว่าก็ได้รับการห่วงใยจากรัฐบาล นะครับอย่างมากมาย ก็ต้องขอเรียนว่าไม่ต้องห่วงครับเรื่องการพัฒนาจังหวัดอุทัยธานีนั้นในฐานะสสอุทัยผมรับผิดชอบอยู่แล้วครับผมกราบขอบคุณมากครับ